ทุกคนอันนี้มันเหมือนขนมไข่เราว่าเราอะ แพงมาก
เหรอ
แพงมาก
เอ๊ะ
Nuchimaru。
めっちゃ遠い。
ฮัลโหลทักทายกันที่บานาฮิลค่ะทุกคน หลังจากที่เราไปทานข้าวมาเรียบร้อยนะคะ เติมพลังมาเรียบร้อย หลังจากนี้ก็จะพาไปทัวร์หมู่บ้านฝรั่งเศสกันนะคะ ไปดูกันว่าความสวยงามของที่นี่เนี่ยเป็นยังไงบ้าง แต่ก่อนอื่นนั้นไอเราก็เป็นสายถ่ายรูปซะด้วย มาบานาฮิลทั้งทีก็มาถ่ายรูปแบบฉ่ำๆกันไปเลยค่ะ แต่ต้องบอกว่าที่บานาฮิลเนี่ยมุมถ่ายรูปเยอะมากๆนะคะ ถ่ายมุมไหนก็สวยแล้วก็ถ่ายไม่มีเบื่อเลยค่ะ มาดูวิว 360 องศาจากด้านบนตรงนี้กันค่ะทุกคน เดี๋ยวจะให้ดูนะคะว่าอากาศในวันนี้เนี่ยเป็นยังไง เห็นได้ว่าหมอกปกคลุมไปทั่วพื้นที่เลยค่ะทุกคน แต่ก็เรียกว่ามาเสี่ยงดวงกันสักครั้งหนึ่ง ก็ถือว่าอากาศไม่ได้แบบว่าแย่ขนาดนั้นนะคะ ก็ยังเย็นสบายอยู่นะคะ แต่เพียงแต่ว่ามีหมอกเยอะแค่นั้นเองค่ะทุกคนสำหรับถ้าใครจะมาบานาฮิลแนะนำให้ลองเช็คพยากรณ์อากาศก่อนที่จะมาก่อนนะคะ จะได้เตรียมตัวถูกค่ะ
ทุกคนเหมือนอยู่ยุโรปไหม เหมือนอยู่ยุโรปไหม ตอบสิ
ไม่ต้องไปอยู่หรอ พอแล้ว
แฟนน่ะชอบบอกว่ามาที่นี่ก็พอแล้วอ่ะ ทุกคนว่าจริงไหม แต่มันสวยจริงนะ
เดินไปไปมามาก็มาเจอ Airplane Coaster ค่ะ แต่ว่าตรงนี้เนี่ยจะมีค่าใช้จ่ายเพิ่มเติมสำหรับใครที่ต้องการเล่นนะคะ อันนี้จะไม่ได้อยู่ในแพ็กเกจของ KKday นะ เรากำลังนั่งรถรางเพื่อที่จะไปขึ้นกระเช้าแล้วก็ลงไปกันที่สะพาน Golden Bridge กันนะคะทุกคน คิดว่าเที่ยวข้างบนเนี่ยเต็มอิ่มแล้วก็เลยจะลงไปดูสะพานข้างล่างกันค่ะ แต่ที่สะพานเนี่ยตอนนี้คนน่าจะเยอะมากๆเลยค่ะทุกคน ก็ต้องลองลุ้นกันว่าผลจะเป็นยังไงนะคะ แต่ก็ทำใจไว้แล้วแหละ เพราะว่าเรามาช่วงเทศกาลเนาะ
あ、見えた。
ตอนนี้เรามาถึงสะพาน Golden Bridge แล้วนะคะทุกคน คนเยอะมากๆเลยค่ะ ตอนนี้นุชมาช่วงประมาณบ่ายสามนะคะ ตอนแรกเราคาดหวังไว้ว่าถ้าเรามาช่วงบ่ายๆหน่อยคนไม่น่าจะเยอะ แต่ก็ผิดคาดไปหน่อยค่ะ คนเยอะอย่างที่เห็นเลย
この辺でコメントを。
สวยมากค่ะ แต่ว่าคนเยอะมากค่ะ
そして
แพลนให้ดูได้ไหม มองไม่เห็นอะไรเลย ทุกคนมองไม่เห็นอะไรเลยอะคือต้องมากับดวงจริงๆ คนโชคดีถึงจะได้เห็นวิวทั้งหมด
うん。うん。
วันนี้เราโชคไม่ดีตรงที่แบบอากาศมันไม่ดีอะเนาะ จริงๆแบบคิดถึงขั้นแบบว่า เฮ้ยหมอกมันจะมาถึงตรงนี้ไหมอะไรเงี้ย สะพานมันจะมองเห็นชัดไหม โชคดีที่แบบว่าเออมองสะพานเห็นชัด แต่ว่าวิวข้างนอกมองไม่เห็นเลยอะไรอย่างงี้
うん。
ก็ยังโชคดีว่าแบบว่าเออ ยังเห็นอยู่บ้าง ถ่ายรูปก็ยังสวยอยู่
うん。
นั่นแหละค่ะทุกคนก็ คิดว่ามาเสี่ยงดวงสักครั้งหนึ่งเนาะ โอเค ไปทางนู้นกันต่อค่ะ แต่ว่าคนเยอะมากนะวันนี้ เพราะว่าเป็นช่วงตรุษจีนพอดี
うん。
本当だ、それ。そう。
そうか。
ん
うん。
おお、
本気。
こっちは寒いね。อันนี้มันเหมือนขนมไข่เต่าบ้านเรามากเลยนะ ได้มาแล้ว ใหญ่มาก
本当だ。
ใหญ่มาก
二つ入ってんだ。
อ่า
え
ข้างในมันคือถั่วเหลือง มันคือขนมไข่เต่าบ้านเราก็มี แต่ของเขามันใหญ่กว่า แต่อร่อยอ่ะ
うん。
ทำไปดู
何が入ってんのなんか。
ถั่วเหลือง
マン、マン。
อืมถั่วเหลืองเหรอ มันเหรอ あれだなソイビン
うん。うん。
どう？
油が。
เราอยู่นี่ทั้งวันแล้วนะคะทุกคนก็คิดว่าได้เวลาสมควรในการกลับแล้วนะคะ ก็กำลังจะลงไปข้างล่างกัน เดี๋ยวนั่ง cable car แล้วก็ไปรอรถกันค่ะทุกคน ทุกคนลงมาเรียบร้อยแล้วนะคะ ตอนนี้หูอื้อมากฟังอะไรไม่รู้เรื่องเลย ฉันไม่ได้ยินอะไรเลย หูอื้อมากเพราะว่ามันค่อนข้างสูงแล้วมันลงมาด้วยความเร็วนิดนึงนะคะ
あれそう、お土産屋さんない？うん、さっきあったよね。
ทุกคน คนที่มากับดวงเนี่ย เขาดีจริงๆเลยเนาะ จะบอกว่าตอนที่เราลงมา จากเคเบิลคาร์ ข้างบนนู่นนะคะ ตอนระยะที่ลงมาเนี่ยฝนดันตกทุกคน โชคดีมากที่เรา กลับก่อน คือเมื่อวานอะซื้อร่มไว้เรียบร้อยแล้วก็เพราะคิดว่าน่าจะฝนตก ตอนช่วงประมาณเย็นๆอะดูพยากรณ์อากาศอะนะคะ แต่พอแบบ เอาเข้าจริงๆไปจริงๆคือไม่ตก นั่นแหละก็ก่อนกลับเดี๋ยวแวะดูของฝากนิดนึงนะคะ ของที่ระลึกจากบานาฮิลกันค่ะ Hi ทุกคน ตอนนี้เรากลับมาถึงโรงแรมเรียบร้อยแล้ว ต้องขอโทษด้วยที่ไม่ได้ถ่ายอะไรเลย แต่ก็ให้ดูคร่าวๆไปนะคะ ก็อย่างที่เห็นนะคะทุกคนวันนี้ทริปนี้ที่เราไปบานาฮิลกันนะคะ ก็ จะเป็นการเดินทางด้วยการ ไป ด้วยการแบบจองตั๋วของKKday นะคะ ซึ่งต้องบอกว่า KKday เนี่ย มันสะดวกมากๆทุกคน เพราะว่าซื้อแค่ตั๋ว แบบออนไลน์ใช่ไหมคะ พอไปถึงนู่นเราก็แค่สแกนให้เขาสแกน QR code ให้ แล้วก็เวลาทานข้าวก็ก่อนที่จะเข้าไปทานข้าวอะค่ะ ที่ห้องอาหารน่ะ ก็ให้เขาสแกนให้อีกรอบหนึ่ง ซึ่งมันสะดวกตรงที่แบบว่าเราไม่ต้องรอคิว เราไม่ต้องซื้อตั๋วหน้างานนะคะ ก็จะสะดวกมากๆ แล้วก็ในตั๋วเนี่ยสามารถเล่นเครื่องเล่นได้ด้วยนะทุกคน แต่ก็ไม่ได้ใช่ฟรีทุกอย่างอะเนาะ แต่ว่าไอ้ที่เล่นได้ก็มีจริงๆ KKday เนี่ยค่ะ เป็นเว็บไซต์ที่แบบว่าอำนวยความสะดวกในเรื่องของตั๋วการท่องเที่ยวต่างๆ ค่อนข้างหลากหลายมากๆนะคะ ไม่ใช่เฉพาะแค่เวียดนาม หลายๆประเทศก็มีเหมือนกัน ยังไงทุกคนก็ลองเข้าไปดูนะคะ เผื่อจะแบบว่ามีทริปอันไหนที่ทุกคนอยากจะไปเนาะ อย่างที่นุชซื้อมาก็เป็นบานาฮิลก็คือแบบไม่ต้องจ่ายอะไรเพิ่มเติมแล้ว แต่จ่ายเพิ่มเติมเฉพาะ
ของที่อยากทานในบานาฮิลล์นะคะ แต่พวกแบบกระเช้าลอยฟ้า หรือว่าเป็นในส่วนของบริการอื่นๆ คือไม่ต้องมีค่าใช้จ่ายเพิ่มเติมแล้ว ก็คืออยู่ในโปรแกรมเดียวเลย ซึ่งต้องบอกว่ามันสะดวกด้วย มากๆนะคะ อันนี้แนะนำเลยสำหรับใครที่กำลังมองหาทริปการท่องเที่ยวนะคะ แบบไม่อยากไปเองแบบให้ทางเว็บไซต์จัดทริปให้ก็แนะนำเว็บไซต์ KKday นะคะทุกคน จริงๆนุชตั้งใจทำคลิปนี้ขึ้นมาเพราะว่าอยากจะรีวิวตัว KKday แล้วก็การรีวิวการท่องเที่ยวที่มาเที่ยวที่เวียดนามด้วยนะคะ ก็หวังว่าวิดีโอนี้จะเป็นประโยชน์ให้กับหลายๆคนได้นะคะ ถ้าสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ สุดท้ายนี้ถ้าเกิดว่าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กด Subscribe ให้นุชด้วยนะคะ แล้วเดี๋ยวเรามาเจอกันในคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย
Nuchimaru。